จากความเดิมตอนที่แล้วที่เราเจอเขาวงกตสวยสวยสวยไปเขาวงกตโอเค เราก็ไปดูสุ่มเกม อี พี สอง ตอนที่สามกันเลย อ่ะ อ่าไปไปไป อ๋อทางตัน ใจเย็นเย็นเพื่อนช้าๆกันหน่อยดิมองไม่ทัน ไปทางไหน โหเพื่อน ไปทางไหนกันวะ ไม่รู้ไปทางนี้ใช่เพื่อนไปทางนี้ใช่ช่วยบอกฉันทีเพื่อนไปทางนี้ใช่ไหมฮัลโหลทีม ทีมทีม หลง ฉันเป็นโซโลที่หลงทางโอเคทางนี้น่าจะใช่ ทางนี้น่าจะใช่โอเคถูกทางไปออกเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป โอเคไม่ยากเท่าไหร่ไม่เห็นยากเลยเพราะฉะนั้นเราก็อวดใหญ่เอ้ยอันนี้ยังไงอ่ะ โอเคขอบคุณมากเพื่อน อ่ะ อันนี้ง่ายจะตายจีจีเพื่อน <laughs> เออเดี๋ยวปีนเองปีนเองปีนเอง อ่ะ เกือบได้แล้วอีกนิดเดียว โอเคขอบคุณมากเพื่อน เหมือนเป็นเด็กเลยว่ะต้องให้คนอื่นคอยอุ้มคอยดูแลไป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  ไป โอเคสวย เหมือนยากจังเลย ยากจังเลยอ่ะ เอ้ย โอเคได้ละเพื่อนไม่ง โอเค <laughs> อ่ะอ่ะ โอเคมาเพื่อนเดี๋ยวคอยรอรับได้เลยอย่าเคยผิดผิวไม่เคยผิดหวังไปทางไหนต่อ โอเคอ่ะ ยัดมายัดปืนมายัดปืนมายัดปืนมาอีกเอามาอีกเอามาอีกมันไม่พอมันไม่พอมันไม่พอกูว่ากูตายก่อนถ้าเป็นจริงๆมึงใช้ปืนอันนั้นดิเพื่อนเออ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 ไม่ได้ไม่ตายเลี้ยงไม่โตอ่ะกูเลี้ยงไม่โตแล้วเพื่อนพอก็สำหรับคลิปนี้ก็ยังไม่จบนะครับทุกคนก็รอติดตามตอนหน้าตอนหน้าจะสนุกแค่ไหนจะฮะแค่ไหนก็รอติดตามตอนหน้านะครับสำหรับตอนนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย